น่าจะคูณห้าสิบเนาะ เฮ้ย บวกอีกห้า free spin อีก เอ้ย คูณยี่สิบห้าอะไรวะ สวย มาดิ โอ้โห คูณห้าท่านผู้ชม ร้อยห้าบาท ฮึบ มาคูณยี่สิบห้าไหลลงมาอีก โอ้โห แค่เนี้ย รางวัลก้อนโตนะคะ หกร้อยบาท จัดไป สามฟรีเกม ฮึบ ฮึบ หันแน่ ฮึบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Supermarket นะคะ อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่า อ่ะ วันนี้นะคะ เราก็มากับทุน สี่สิบ บาทนะท่านผู้ชม มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราขอไม่อธิบายตารางอัตราจ่ายแล้วกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนะคะ เคยได้รีวิวไปบ่อยครั้งแล้วนะคะ ก็ อืม ก็มันก็เหมือนเดิมอะ เออ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ทุน สี่สิบ บาท เล่นไป สี่ บาท เป็นยังไง อืม จะรอดจะร่วงก็ไม่รู้นะคะ แต่บอกก่อนนะว่าคลิปนี้ได้เสียเราไม่ซีเรียส เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ไปดูกัน ทุน สี่สิบ บาทค่ะ เออ เฮ้ย อย่าบอกนะ เปิดแรก scatter เข้า ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เกินไปว่ะ เฮ้ย เกินไปนะเว้ยท่านผู้ชม นะ อืม เปิดแรกมา scatter เข้าเฉยเลยอะไรครับเนี่ย สิบหมุนฟรี อื้อหือ อย่างเอาเลยค่ะ โอ้โห คูณแปดด้วย โอ้โห เก้าบาท ไอ้บ้า เฮ้ย เงียบว่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมทำไมเงียบแบบนี้ ปึ๊บ สวย คูณห้า เออ สิบห้าบาท ก็ถือว่าได้มากกว่าเบ็ดอยู่นะ เฮ้ย คูณห้าสิบ โอ้โห น่าเสียดาย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ยี่สิบห้าบาท อือหือ เรียบร้อย ฟรีเกมนะ สิบหมุนฟรีได้มา สี่สิบเก้าบาท โอ้โห อยากจะขำตาย ฮะ เออ มา สิบบาท เอ้ย แปดบาท สิบบาท บ้าบออะไร ไปดูดิ แปดบาท เฮ้ย อย่าบอกนะ scatter มา เฮ้ย โอ้โห เกินไปหรือเปล่า มา สิบหมุนฟรีก็ไปดูกันนะจ๊ะ เฮ้ย โอ้โห คูณสาม คูณห้า อ๋อ คูณห้า แหม่ ตาฝาด สวย แจ๋วจัดไปดี โอ้โห คูณห้าสิบอะค่ะนอนๆอืม รางวัลก้อนโตนะคะ หนึ่งพันบาทยั่วๆจ้ะ เฮ้ย อย่างเอา โอ้โห สวย จัดไปดีรออะไรอะฮะ โอ้โห โคตรเอา ไข่ ไข่ไม่มาคูณสิบ จัดไปฮะ โอ้โห รางวัลก้อนโตของเรา สี่ร้อยสามสิบสอง บาทจ้า เฮ้ย คูณสี่สิบบาทนะคะ ได้กำไรมาพันกว่าบาทแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ย เวอร์ โอ้โห คูณสิบสาม สามสิบเอ็ดบาท รอบสุดท้ายและท้ายสุดเรียบร้อย เออ สิบหมุนฟรีได้มา หนึ่งพันห้าร้อยสาม บาทอะ โอเค ได้อยู่นะคะ อืม สิบสอง บาทไปเลย สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ จัดไป ฮึบชุบ โอ้โห สามสิบห้าบาทท่านผู้ชม โอ้โห จัดไปดี เจ็ดสิบเอ็ดบาทค่ะ โอ้ย คูณสี่ ไอ้บ้า สองร้อยแปดสิบห้าบาท แหมถ้าคูณห้าสิบบาทมานะ บอกเลย หวานปากค่าเลยอะ เออ ไปต่อ เฮ้ย อย่าบอกนะ scatter มาท่านผู้ชม ฮึบ ชึบ อือหือ ฮึบ อึบ หยุด มา สามตัวแล้วนะท่านผู้ชม จัดไปฮะ โอ้โห มาสิบหมุนฟรีนะคะ ไปลุ้นกันนะคะ อย่างน้อยต้องมีคูณห้าสิบแล้ววะ รอบนี้ จัดไป คูณห้า ยี่สิบสี่บาท ไม่อยากจะบ้าตายเฮ้ย ดู สวย จัดไปดี เออ รออะไรล่ะฮะ นอนๆ คูณเก้า โอ้โห สองร้อยสามสิบสองบาท เฮ้ย ยังไง ฟรีในฟรีหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้โห ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห แม่งวิ่งเลยว่ะท่านผู้ชม แต่มาสองตัวนะคะ ก็ได้นะท่านผู้ชมนะคะ ห้า free spin อืม เฮ้ย โอ้โห ดู ได้อีกห้า free spin นะท่านผู้ชมดูแล้วกัน เออ ถ้าตัวที่สามไม่เข้านะ อืม มาก็โอเคอยู่ จัดไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย จัดไปเด้ โอ้ยดูน่าเสียดายนะคะ ยี่สิบเจ็ดบาท อือหือ อย่างเงียบเลย สิบห้าบาท โอ้โห ฟรีเกมรอบนี้ทำไมเงียบจังล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คูณห้า ยี่สิบสี่บาท เดี๋ยวจะบ้าตาย สวยรออะไรล่ะครับนอนๆ ก็มาดิ เออ ก็มาดิ โอ้โห จัดไป เออ โอ้โห สวยๆงามๆไปเลยค่ะ คูณสิบห้านะ โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเลย เออ รางวัลก้อนโตของเรานะคะ โอ้ย เกินไป รอบสุดท้าย ฮึบ สวย จัดไป ยังไงฮะ อือ มาจัดไป โอ้โห scatter ลงมานะคะ บวกห้า free spin ดิ รออะไรอ่ะ อือ โอ้ย อย่างเอาเลย คูณห้า เจ็ดสิบสองบาทมา ยังต่อโอกาสได้ต่อนะ ห้า free spin ท่านผู้ชม เฮ้ย อย่างเงียบสิ อืม โอ้โห scatter เสียงอะไรครับเนี่ย เฮ้ย scatter scatter โอ้โห จัดไป ยังไง โอ้โห มาคูณห้า น่าจะคูณห้าสิบเนาะ เฮ้ย บวกห้า free spin อีก เอ้ย คูณยี่สิบห้าอะไรวะ สวย มาดิ โอ้โห คูณห้าท่านผู้ชม ร้อยห้าบาท ฮึบ มาคูณยี่สิบห้าไหลลงมาอีก โอ้โห แค่เนี้ย รางวัลก้อนโตนะคะ หกร้อยบาท จัดไป สามสี่เกม ฮึบ ฮึบ ฮันแน่ ฮึบ โอ้โห อย่างเอาเลย สามสิบหมุนฟรี ได้มา สองพันสี่ร้อยหกสิบบาท อะ โอเค นะ ทุน สี่สิบ บาทก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันอะไรเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิมชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล